เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 30 หน้า 453 ถึง 459 ปฐมเสทกสูตรและทุติยเสทกสูตร ปฐมเสทกสูตรผู้รักษาผู้อื่นชื่อว่ารักษาตนสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิคมของชาวสุมภะชื่อเสทกะในสุมภะชนบทณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วคนจันทานผู้เป็นนักไต่ราว ยกไม้ไผ่ขึ้นตั้งไว้แล้วเรียกศิษย์ชื่อเมธกถาลิกะมาบอกว่าดูก่อนเมธกถาลิกะผู้เป็นสหายมาเถิดมาขึ้นไม้ไผ่แล้วยืนอยู่บนคอของเราเมธกถาลิกะผู้เป็นศิษย์รับคำของนักไต่ราวแล้วขึ้นราวไม้ไผ่ยืนอยู่บนคอของอาจารย์ครั้งนั้นแลคนจันทานนักไต่ราวจึงพูดกับเมธกถาลิกะผู้เป็นศิษย์ว่าดูก่อนเมธกถาลิกะผู้เป็นสหายท่านจงรักษาเราเราจักรักษาท่านเราทั้งสองต่างคุ้มครองกันและกันต่างรักษากันและกันอย่างนี้จักแสดงศิลปะจักได้ลาภและจักลงจากราวไม้ไผ่ได้โดยสวัสดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่ออาจารย์กล่าวอย่างนั้นแล้วเมธกถาลิกะผู้เป็นศิษย์ได้กล่าวตอบว่าข้าแต่ท่านอาจารย์ก็เรื่องนี้จักเป็นอย่างนั้นหามิได้ท่านจงรักษาตนผมก็จักรักษาตนเราทั้งสองต่างคุ้มครองตนต่างรักษาตนอย่างนั้นจักแสดงศิลปะจักได้ลาภและจักลงจากไม้ไผ่ได้โดยสวัสดีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเหตุผลในข้อนั้นมีดังนี้เหมือนศิษย์ชื่อเมธกถาลิกะได้พูดกับอาจารย์ฉะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอพึงเสพสติปัฏฐานด้วยคิดว่าเราจักรักษาตนพึงเสพสติปัฏฐานด้วยคิดว่าเราจักรักษาผู้อื่นบุคคลผู้รักษาตนย่อมชื่อว่ารักษาผู้อื่นบุคคลผู้รักษาผู้อื่นชื่อว่ารักษาตนดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้รักษาตนย่อมชื่อว่ารักษาผู้อื่นอย่างไรที่ชื่อว่ารักษาผู้อื่นด้วยการซ่องเสพด้วยการเจริญด้วยการกระทำให้มากบุคคลผู้รักษาตนย่อมชื่อว่ารักษาผู้อื่นอย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้รักษาผู้อื่นย่อมชื่อว่ารักษาตนอย่างไรที่ชื่อว่ารักษาตนด้วยความอดทนด้วยความไม่เบียดเบียนด้วยความมีจิตประกอบด้วยเมตตาด้วยความเอ็นดูบุคคลผู้รักษาผู้อื่นย่อมชื่อว่ารักษาตนอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอพึงเสพสติปัฏฐานด้วยคิดว่าเราจักรักษาตนพึงเสพสติปัฏฐานด้วยคิดว่าเราจักรักษาผู้อื่นบุคคลผู้รักษาตนย่อมชื่อว่ารักษาผู้อื่นบุคคลผู้รักษาผู้อื่นย่อมชื่อว่ารักษาตนจบปฐมเสทกสูตรที่9อรรถกถาปฐมเสทกสูตรพึงทราบอธิบายในปฐมเสทกสูตรที่9บทว่าในนิคมชื่อสุมภะได้แก่ในชนบทที่มีชื่ออย่างนี้คำว่าเมธกถาลิกะคือได้ชื่ออย่างนี้ด้วยอำนาจอิทธิลิงในบทว่าท่านจงรักษาเราเราจะรักษาท่านนี้มีอธิบายว่าคนจันทานนั้นมีลัทธิว่าอาจารย์เมื่อไม่จับเอาไม้ไผ่ที่ลูกศิษย์ยกขึ้นแล้วจับไว้ให้ดีไม่ไปทิศที่แล่นไปแล้วไปแล้วและไม่แลดูปลายไม้ไผ่ตลอดเวลาทั้งหมดชื่อว่าไม่รักษาลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่อาจารย์ไม่รักษาแล้วอย่างนี้ตกไปย่อมแหลกละเอียดแต่ว่าอาจารย์จับไม้ไผ่ไว้อย่างดีไปตามทิศที่ลูกศิษย์แล่นไปแล่นไปนั้นและตรวจดูปลายไม้ไผ่ตลอดเวลาทั้งหมดชื่อว่าย่อมรักษาศิษย์นั้นแม้ลูกศิษย์ที่ไต่ไปข้างโน้นข้างนี้เหนื่อยเหมือนเนื้อวิ่งไปอยู่ก็ชื่อว่าไม่รักษาอาจารย์เพราะเมื่อว่าเป็นอย่างนั้นปลายไม้ไผ่ที่คมกล้าที่วางไว้บนพื้นหรือบนหน้าผากอาจารย์ก็จะพึงทำลายที่อาจารย์นั้นแล้วไปไม้ไผ่ก็จะไม่โอนไปเพราะครบอาการศิษย์เมื่อไม่เอนไปข้างนั้นเหมือนดึงไม้ไผ่นั้นมาแบ่งออกเป็นส่วนจากส่วนหนึ่งแล้วให้จับเสาค้ำธาตุตั้งสติมั่นนั่งไม่ไหวทีเดียวย่อมรักษาอาจารย์คำว่าอาจารย์ขอท่านจงรักษาตนกระผมก็จะรักษาตนในคำนี้มีอธิบายนี้ดังว่ามานี้แล อาจารย์เมื่อจับไม้ไผ่ให้มั่นดีไปตามทิศที่ศิษย์ไต่ไปไต่ไปและตรวจดูปลายไม้ไผ่ตลอดเวลาทั้งหมดชื่อว่ารักษาตนนั่นเทียวไม่ชื่อว่ารักษาศิษย์ฝ่ายศิษย์แบ่งกายให้เป็นส่วนส่วนจากส่วนหนึ่งแล้วให้เสาค้ำธาตุตั้งสติมั่นดีนั่งนิ่งชื่อว่ารักษาตนทีเดียวไม่ชื่อว่ารักษาอาจารย์บทว่ากายนั้นในนั้นความว่าศิษย์ชื่อว่าเมธกถาลิกะกล่าวอุบายใดกะอาจารย์อุบายนั้นเหตุนั้นก็ใช้ได้ในเหตุนั้นบทว่าพึงเสพสติปัฏฐานความว่าเพื่อเสพสติปัฏฐานสี่บทว่าด้วยการซ่องเสพความว่า ด้วยการเสพกรรมฐานคำว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อรักษาตนชื่อว่ารักษาผู้อื่นอย่างนี้ความว่าภิกษุใดละกามราคะเป็นต้นเสพมูลกรรมฐานทั้งในที่พักกลางคืนและกลางวันย่อมบรรลุพระอรหันต์ทีนั้นคนอื่นเห็นเธอเข้าคิดว่าภิกษุนี้ช่างดีแท้หนอเป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังจิตให้เลื่อมใสในภิกษุนั้นครั้นตายไปก็ไปสวรรค์บุคคลนี้เมื่อรักษาตนก็ชื่อว่ารักษาคนอื่นด้วยคำว่าด้วยความอดทนได้แก่ด้วยความอดทนคือความอดกลั้นคำว่าด้วยความไม่เบียดเบียนคือด้วยความสงสารที่เป็นไปกับส่วนเบื้องต้นคำว่าด้วยความเป็นผู้มีจิตที่ประกอบด้วยความหวังดีคือด้วยความรักที่เป็นไปกับส่วนเบื้องต้นคำว่าด้วยความเอ็นดูหมายถึงด้วยความบันเทิงอันเป็นไปกับส่วนเบื้องต้นแห่งความค่อยๆเจริญในคำว่าเมื่อรักษาคนอื่นก็ชื่อว่ารักษาตนนี้มีอธิบายว่าภิกษุไปสู่ที่พักกลางคืนหรือที่พักกลางวันแล้วทำฌานหมวด3หรือหมวด4ในพรหมวิหารให้เกิดแล้วเอาฌานเป็นที่รองรับมาพิจารณาสังขารเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระอรหันต์นี้ก็พึงทราบว่าเมื่อรักษาคนอื่นก็ชื่อว่ารักษาตนด้วยจบอรรถกถาปฐมเสทกสูตรที่9ทุติยเสทกสูตรว่าด้วยกายคตาสติข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิคมของชาวสุมภะชื่อเสทกะในสุมภะชนบทณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระดำรัสนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนหมู่มหาชนได้ทราบข่าวว่ามีนางงามในชนบทในชนบทพึงประชุมกันก็นางงามในชนบทนั้นแสดงได้ดีในการฟ้อนรำแสดงได้ดียิ่งในการขับร้องหมู่มหาชนได้ทราบข่าวว่านางงามในชนบทจะฟ้อนรำขับร้องพึงประชุมกันยิ่งขึ้นกว่าประมาณครั้งนั้นบุรุษผู้อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายปรารถนาความสุขเกลียดทุกข์พึงมากล่าวกับหมู่มหาชนนั้นอย่างนี้ว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญท่านพึงนำภาชนะน้ำมันอันเต็มเปี่ยมนี้ไปในระหว่างที่ประชุมใหญ่กับนางงามในชนบทและจักมีบุรุษเงื้อดาบตามบุรุษผู้นำหม้อน้ำมันนั้นไปข้างหลังข้างหลังบอกว่าท่านจักทำน้ำมันนั้นหกแม้หน่อยหนึ่งในที่ใด ศีรษะของท่านจักขาดตกลงไปในที่นั้นทีเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนบุรุษผู้นั้นจะไม่ใส่ใจภาชนะน้ำมันโน้มแล้วพึงประมาทในภายนอกเทียวหรือภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราทำอุปมานี้เพื่อให้เข้าใจเนื้อความนี้ชัดขึ้นเนื้อความในข้อนี้มีอย่างนี้แลคำว่าภาชนะน้ำมันอันเต็มเปี่ยมเป็นชื่อของกายคตาสติดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนั้นว่ากายคตาสติจักเป็นของอันเราเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วกระทำให้เป็นดังยานกระทำให้เป็นที่ตั้งกระทำไม่หยุดสั่งสมแล้วปารภดีแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แลจบทุติยเสทกสูตรที่10จบนาลันทวรรคที่2อรรถกถาทุติยเสทกสูตรในสูตรที่10คำว่านางงามในชนบทหมายถึงนางที่งามที่สุดในชนบทซึ่งเว้นจากโทษประจำตัว6อย่างแล้วประกอบด้วยความงาม5อย่างก็เพราะนางนั้นไม่สูงนักไม่เตี้ยนักไม่ผอมนักไม่อ้วนนักไม่ดำนักไม่ขาวนักผิวพรรณแม้จะไม่ถึงทิพย์แต่ก็เกินผิวพรรณมนุษย์ด้วยกันฉะนั้นจึงจัดว่าปราศจากโทษประจำตัว6อย่างและเพราะประกอบด้วยความงามเหล่านี้คือผิวงามเนื้องามเล็บงามหรือนหารุกัลยาณังกระดูกงามวัยงามจึงชื่อว่าประกอบด้วยความงาม5อย่างนางไม่ต้องใช้แสงสว่างจรมาเลยด้วยแสงสว่างประจำตัวของตนนั่นแหละก็ทำให้สว่างในที่มีระยะ12ศอกเป็นผิวที่เหมือนกับดอกประยงหรือเหมือนกับทองคำนี้เป็นความงามแห่งผิวของนางส่วนมือเท้าทั้งสี่และริมฝีปากของนางนั้นเล่าก็คล้ายกับทาด้วยชาติเหมือนแก้วประพานแดงหรือผ้ากำพลแดงนี้คือความงามแห่งเนื้อของนางส่วนกลีบเล็บทั้ง20นั้นเล่าในที่ที่ไม่พ้นจากเนื้อก็คล้ายกับเอาชาติมาทาไว้ที่พ้นจากเนื้อแล้วก็เหมือนกับทานน้ำนมนี้คือความงามแห่งเล็บของนางที่ฟัน32ซี่ซึ่งงอกขึ้นมานั้นเล่าก็ปรากฏคล้ายเอาเพชรที่เจียระไนแล้วมาเรียงเป็นแถวไว้นี้คือความงามแห่งกระดูกของนางและต่อให้มีอายุถึง120ปีก็ยังสาวพริ้งเหมือนอายุแค่16ปีผมไม่งอกเลยนี้คือความงามแห่งวัยของนางสำหรับในคำว่ามีกระแสเสียงไพเราะอย่างยิ่งนี้หมายความว่ากระแสเสียงไหลเอื่อยไป กระแสเสียงนั้นไพเราะอย่างยิ่งที่ชื่อว่ามีกระแสเสียงไพเราะอย่างยิ่งก็เพราะนางมีกระแสเสียงที่ไพเราะอย่างยิ่งนั้นมีคำที่ท่านขยายความว่านางมีความประพฤติสูงสุดมีกิริยาประเสริฐในการรำและการร้องย่อมรำท่ารำที่สูงสุดหรือถ้าจะร้องก็ร้องแต่เพลงชั้นสูงที่สุดเท่านั้นคำที่เหลือในทุกบทมีใจความตื้นทั้งนั้นก็และวิปัสสนาเริ่มแรกเป็นอันตรัสไว้แล้วในสูตรทั้งสองนี้ด้วยประการฉะนี้แลจบอรรถกถาทุติยเสทกสูตรที่10จบอรรถกถานาลันทวรรคที่2